สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอซ์ค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดโคกหม้อ จะพาไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ประวัติหลวงพ่อเขาตะเคราวัดโคกหม้อ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่หมู่บ้านโคกหม้อของเรา โดยมีคุณลุงนงเป็นคนให้ความรู้ค่ะ
งั้นไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
การหาประวัติอะไรที่เรียนรู้ หาความรู้จากตัวของเรา ความรู้รอบตัวอะไรนะครับ วันนี้นักเรียนก็คงจะถามเรื่องอะไรก็ได้ ไม่ว่านะครับ พระครูก็ถามครูได้ ครูถามเราก็ได้นะ เราก็รู้จักความคุ้นเคยกันนะครับ หรือว่า
ประวัติหลวงพ่อเขาตะเคราวัดโคกหม้อ ตำบลกระเสียว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเขาตะเครา พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 59 นิ้ว สูงจากฐานถึงพระนลาฏ 59 นิ้ว พระพักตร์ 24 นิ้ว พระโอษฐ์ 6 นิ้ว สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2482 สร้างเป็นพระประธานในพระอุโบสถ โดยชาวโคกหม้อมีขุนพระไพวรรณวงศ์ พ่อแปลกมะลิทอง พ่ออยู่ทัดเกสร พ่อบุตรวารีนิน และแม่เปลี่ยนช่ออัญชัน ก่อนที่จะทำการปั้น ช่างทำพิธีบวงสรวงและขอชื่อโดยเขียนชื่อพระประธานวัดต่างๆ ที่ช่างนับถือจำนวน 5 ชื่อ เมื่อบวงสรวงเสร็จแล้วใช้ไฟจุดเผา เหลือเพียงชื่อหลวงพ่อเขาตะเคราเพียงชื่อเดียวเท่านั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเขาตะเครา ก่อนที่พระครูวิจิตรวุฒิคุณหรือหลวงพ่อพรจะมาครองวัดโคกหม้อนี้ มีผู้มาบนเรื่องของหายเช่น ควายหาย ของหาย ให้หลวงพ่อช่วยติดตามคืนมา เด็กป่วยเจ็บออดแอดมาถวายตัวให้เป็นลูกหลวงพ่อก็หายเลี้ยงง่าย ผู้ป่วยไข้มาบนขอให้หาย หายแล้วจะบวชแก้บนให้เป็นที่ปรากฏหลายราย แต่ในเรื่องมาคิดคดโกงนั้นพากันมาสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ ผู้เท็จจะมีความเป็นไป บางรายครบจำนวนวันที่สาบานก็ตายไปดังคำสาบานนั้น เมื่อวันที่พระครูวิจิตรวุฒิคุณหรือหลวงพ่อพร มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโคกหม้อ ได้ถามพ่อบุตรวารีนินว่า ที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนบ้าง พ่อบุตรวารีนินบอกว่าหลวงพ่อเขาตะเคราพระประธานในโบสถ์ พระครูวิจิตรวุฒิคุณจึงได้นำเครื่องสักการะบูชาไปทำการสักการะขอความคุ้มครอง ต่อหลวงพ่อเขาตะเครา ต่อมาเมื่อพระครูวิจิตรวุฒิคุณได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในพรรษาปี 2513 นั้น ได้ลุกขึ้นเช้ามืดเพื่อครองผ้า ท่านเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งมีลักษณะอ้วนดำ ห่มผ้าเรียบร้อยพูดขึ้นว่า อย่ามัวอยู่สิสร้างอะไรบ้าง เขาจะนำเงินมาให้แล้ว แล้วก็ลงกุฏิเดินหายไปที่ลานวัด และแทบทุกครั้งที่พระครูวิจิตรวุฒิคุณจะได้เงินสร้างถาวรวัตถุ จะมีพระมาบอกหรือนิมิตฝันทุกครั้ง เมื่อในปีพรรษา 2539 หลวงพ่อพรได้เรียกพระประหลัดแบนมาว่า ปีนี้ท่านครองกฐินนะ ผมจะไปไม่รอด ถ้าผมเป็นอะไรไป ท่านไม่ต้องปลุกผมนะ แต่ท่านต้องช่วยทำนุบำรุงวิหารและหลวงพ่อเขาตะเคราไว้ เพราะนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของท่าน และชาวโคกหม้อของเราตลอดไป เพราะหลวงพ่อท่านช่วยได้
หลวงพ่อพรอันนี้อดีตเจ้าวาดวัดโคกหม้อที่อุปถัมภ์สร้างวัดโคกหม้อดูแลวัดมา เนี่ยจนเจริญรุ่งเรืองถึงขนาดเนี้ย ที่เราแจกทุนให้นักเรียนก็เพราะบารมีของหลวงพ่อนี่แหละนะครับ ที่ ให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนตั้งหอสมุดให้โรงเรียนก็หลวงพ่อนี่แหละ วันนี้คณะครูก็มาศึกษาดู เรื่อง
การศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประวัติศาสตร์หลวงพ่อเขาตะเคราวัดโคกหม้อ
จากคุณลุงนงทำให้พวกหนูได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเขาตะเคราเป็นอย่างมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ